เก็บ มารุมมารุม สอยมารุม นี่ ได้แล้ว อันนี้ ตัดมะเขือยาว
นี่ไงลูกมันตรงนี้
มะเขือยาว
อ๋อต้นไม้
มะเขือยาวได้กี่ลูกแล้วคะ
เยอะเลยค่ะนี่
สี่ลูก อันนี้ชะอม
โอมดอกแคด้วย
เอามีดอกแครด้วย ได้กับข้าวแล้ววันนี้ ยาเขาลงไว้นั่นอยู่เหมือนกันแต่ว่า ผลผลิตที่ได้วันนี
คน้ที่แถวบ้านเขาก็กลับป่า
มีมะรุม มีชะอม
มาดูแม่เลย
มีดอกแค ดอกแคไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่ มีมะเขือยาว
อืม แล้วไปเก็บมะนาว
มะนาวกำลังไปเก็บอยู่